สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผม Amber เองนะครับ ทุกคนหลายๆคนก็อาจจะคุ้นชื่อนี้นะครับ ถ้าทุกคนตามมาจากช่อง Artist Room นะครับ เรื่องราวเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ เหตุผลที่ผมมาทำช่องใหม่นะครับสาเหตุที่ผมเนี่ยมาทำช่องใหม่นะครับ ก็เกิดจากช่อง Artist Room ช่องเก่าของผมนะครับ โดนแฮ็กนั่นเอง ด้วยสาเหตุที่เกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นะครับ ก็พยายามที่จะแบบว่าพยายามจะกู้คืนช่องแล้ว แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ ก็เลยต้องมาทำช่องใหม่นั่นเองฮะ โอเคงั้นสำหรับคนที่ไม่ได้รู้จักผมตั้งแต่แรกเนี่ย ผมจะมาแนะนำตัวก่อนนะครับว่าผมชื่อว่าอะไรนะครับ ผมชื่อว่า Amber Illinois นะครับผม เอาจริงๆเนี่ยในร่างเก่าของผมเนี่ยจะเป็นจิ้งจอกนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยทำการปรับแต่งโมเดลใหม่แล้วกลายเป็นทานุกินะครับ ผมเนี่ยเกิดวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ อายุ 15 ปีครับผม สิ่งที่ผมชอบเนี่ย ผมชอบการวาดรูปแล้วก็การเล่นดนตรีครับ ผมไม่ชอบผีเสื้อ เอาจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าตลกนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผีเสื้อมันดูน่ากลัว ไม่ใช่น่ากลัวธรรมดานะ มันน่ากลัวมากเลยอะ ช่องนี้ก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทั่วๆไปครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการ cover แล้วก็ duet กับคนนู้นคนนี้ แล้วก็การทำคอนเทนต์แบบว่าตลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ตลกก็ตาม สิ่งที่อยากฝากคนดูก็คืออยากฝากให้ช่วยติดตามผมหน่อยนะครับ แล้วก็ แชร์ให้คนอื่นมาติดตามผมด้วยนะ แล้วก็คอยฝากผลงานเพลงด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีผลงานเพลง cover ของน้องโพลุนั่นเอง นั่นก็คือเพลง I Love You นะครับ สามารถไปหาฟังได้ที่ช่องผมเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย